กุ้งเต้นจ้า กุ้งเต้น กุ้งเต้น กุ้งเต้นของแท้ ไปใส่เบ็ดกบมา แต่ว่าได้กินกุ้งจ้ะพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่พันธุ์เพิ่นใส่มาเนาะ เขาใส่มื้อนี้เราได้หลายอยู่เลย แบ่งมาก้อยกันจ้ะ ยายนี่เราสิเฮ็ดไปขายนำ กราบสวัสดีอีกรอบเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยเฮาก็มาแต่เอาหญ้าให้งัวจ้ะ ยังบ่ทันได้อาบน้ำจ้ะ นี่เองยังอาบอยู่ อันนี้กุ้งเต้นนะจ๊ะ โอ๊ย โทรศัพท์ กำลังฟังเรื่องสาวหญิงกับเปิดตู้แฟนค่ะ นี่ด้วยกัน เดี๋ยวจะมาดูใหม่นะคะ <laughs> สาวรีม สาวอันปากเซ่บ่พี่น้อง จะมาตำกุ้งเต้นแซ่บๆ กินก่อน แล้วก็จะไปส่งสการ เพราะว่ายายนีก็ปวดหัวยิดๆ ไปส่งสการกันจะพูดแลใกล้ว่าเพิ่นสิไป เพิ่นจังสิกลับขึ้นมา สิลงไปอันนี้กันเจ็บหัวกัน ประมาณ 11 โมงจังสิกลับขึ้นมา พอดีแหละ บ่ทันได้อันนั้นแต่ว่า
โอ้ย จะไปหาเฮ็ดหยังนำหมู่แล้วบ้านเมือง
โอ้ย ไปก็พอได้เฮ็ดดอกค่อย
เฮ็ด เฮ็ด ไปเอง ว่ามีที่ไป
โอ้ย เอาอันนั้นข้าวไม่ก่อนนะ บวงตักข้าว เดี๋ยวเปิดมือแจกให้มันเล่าไป ไปปวดหัวปวดเก้าเมาหัว ขาน้อยนี่ก็ปวดอยู่ ปวดไปไข้แน่ โอ้ ลงรถ เปรี้ยวปรี๊ดเลย หอมเยอะๆ หอมเลยนี่ นี่ผักหอมของที่ทอดไปเลย
สามคนกินคนละอย่าง คนละโลกพี่น้อง
ผักหอมเบิ่งเอามาแบ่งเอาจ้ะ มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันก่อนจ้า ข้าวเช้าจะสิไปหาล้างหน้าล้างตา อาบน้ำอาบใน จะสิไปงานศพซะก่อนเจซี
ตะกี้ว่าสิไปเองค่ะ
ไอ้นี่บ่ได้ดอก เราปวดหัว
คนมีบุญมีฮอยนี่
ไปงานศพงานเสร็จนี่จะมาปวดหัวนี่
ไปตลาดวัดกับผ่านเฮือนเรา ปวดข้างเดียวจี๊ดๆ อยู่ม่วน
แล้วยากำลังมา ยาไม่กินพี่สวีวัฒน์กำลังส่งมา จนมื้อน่ะปวดหัวเลย โอ๊ย แบบว่าถ้ากินยาแถวบ้านน่ะมันบ่ลงเด้ กินแล้วมันแพ้
ดู
แต่ว่ายาที่พี่เพิ่นฝากมา
กินแล้วก็แพ้อยู่ กินแล้วก็สั่นพิษกระเพาะอยู่ กินถ้าบ่กินก็บ่อยู่
ก้อยกุ้งเนาะ
เทื่อหนึ่งใส่
ใช่เหรอ
ในการกินลาบสิ
ก็ไม่คันกินกุ้งบ่ได้ครับ ไปคันแพ้กุ้ง
มันปวดแล้วก็บ่ได้เป็นตาอยู่ คือจะว่าจะเป็นอีหยังในหัว
ว่าแบบคันมาปวดหัวแล้วเมื่อไปมันบ่ได้ปวดแฮงของข้อยนี่จักนิดจักนิด
ยังก็งุดงิดอยู่หมดเลย ปวด
เมื่อยนำอันโรคปวดหัวบางคนเอาลูกทำ ใช่ไหมมันปล่อยพี่ แล้วเจ้าก็ต้องคอยสิไปโรคข่าวการ เจ้าก็ลงไป น้ำใส่กับความหากิน ก็บอกให้มันไปอาบน้ำ
ไปของเขา ของเขา ในตอนดินบ่ต้องซื้อ ต้องซื้อมาแล้ว เขาต้มแล้วใส่ตู้ไปแล้ว เดี๋ยวอุ่นเอา
ฟังเขามามันมีแต่ละ
นายตุนคนไหนมาลงตรงนี้ ไปต่อ ซอย
ได้คนละที่ กินคนละอย่างพี่น้อง เอ้า ลาบ
ไม่เอา
ได้ดี กินข้าว
ใส่มะกอก
มันเป็นหมากก่อน
หืม
มันเป็นหมาก
นั่น
ต้นมัน
ถ้าใบมันสม
หมาก
มันคือสิสมเนาะ ยาวขนาดโอเค
ใบมะทอง ใบไทย
อ่ะ มันมาแล้ว
เจ้า
ต้องออกจุดใหม่เลย
นั่งลงนะเจ้า
บ่ได้ยอมจ้า เอ๊ะ จะบ่ได้ยอม
ตลาดก็ไปซื้อเนี่ย แต่หมูกับปลา
ไปใส่ละ
แล้วมันก็ซื้อ
มีแล้วเอาไว้
ฮะ
บอกนี่
ในตู้
ตู้เย็นนะ
เจ้าไปลงมา
ต้องลงเว้ย
ถึงแล้วพอดีท่านโยนต่อใจ มันยังละลาย มันยังซื้อมา
จะกินแล้วก็ได้ลง
เขาอยู่ที่ต้องถึงบ่ลงมาหรอกไงนะ
แล้วเราลงมาส่งสกัดไม่ยังมัง
เราคนบอกนะ
บอก
ว่าเขาลงบอกลงเพลง
ข่าวเติมเนาะ 70 กว่าปี
เอาไว้นะก่อนแล้วอีกบอกว่าอายุนะ ยศตอนเราเสียก็เท่าไร 70 ปลายใช่ป่ะป้า
ครับ บอก
แต่ก้อน เฮ้ย ก้อนมีมอง
ไล่เลี่ยกันอยู่กับแม่
มียังบ้างนะ
แม่มองกับเอื้อย
แม่แป๊กนะรุ่นน้องมันแม่อีกเนาะ แม่เราเว้า เราเว้าว่ารุ่นน้องอยู่ได
29 ปี 60 70 ปี ก็อยู่ ตอนนี้แม่อายุ 2-3 ปี แม่ก็ยังประมาณ 70 นี่แหละ
บ่ยืน บ่ยืนแต่ว่าเบิ่งแดงๆ มันก็ไปเลยล่ะ เป็นผู้เมืองอีหยังเจ้า
เขาเอิ้นว่าคนบ่มีกรรมหลายเนาะ เนาะ แต่เว้นแต่กรรมเบิด
น้อยเด้อ น้อยแต่ว่า
แต่ว่าผู้ใช้กรรมคือลูกเต้า
อึดเข่า
เพื่อสิให้
หาเลี้ยงมา เขาหนูอึดเข่ากับใครอยู่
พวกนั้นก็ยังบ่พอกินเลยเนาะ ไปเฮ็ดนาน้ำหมา อันนี้หลาย หน้านี่คือว่าหลายเติบอยู่พี่น้อง บ่พอกิน คือว่าแล้วบ่มีปุ๋ย มีปุ๋ย หาปูนข้าวควายสองสามโต โตเดียวไปมาเนาะ
นี่ก็บ่ได้ไปขอให้ใครแต่ว่า ยุค เลี้ยงเขาอีนี่อีนี่ดี ไปหาข้อเขา หากินมาแคมหมากกันไผ่
นี่ก็จำพอแล้ว พอนำพี่น้องนั่นแหละ
ของเขานำก็กิน พ่อแม่ก็
แค่นี้แม่ก็ขอไว้แล้ว เพิ่นบ่เอามาให้เจ้าไปเอาอีก
จะกิน
ทำมาปีแต่เขาสิเว้าให้ <coughs> ก็ไปขอน่ะนำพี่น้อง
ไปขายที่ซีอยู่ที่มะลาดสบายเบาชื่อเขามา
แบบให้ไปย่างเนาะ ไปซื้อเอา
แบกหาม
ไปสิฮอด
ที่เข้ากับฟ้าว บ่าย 2 บ่าย 3 ไงเข้าบ้านเลย ฟ้าวมันสุดมันเสือ กระสอบปลานี่ใส่หลังควาย นี่แหละห้อมตั้งเข้าบ้านเนี่ย ไว้เนี่ย
50 ปี 50 ปีที่ปลดปล่อย
เฮาออกมาอยู่นี่จะเป็นจักปีแล้วเนาะ
แต่ข้อย 2 ปี
40 กว่าปี
มันฮอดดอก พวกเพื่อนเรื่องนี้นะข้อยเจอแล้วข้อยสอง
ไงกับอีกอนออกไว้อัน
บ่ฮอดจังได๋
แล้วพวกเพื่อนเรื่องนี้เจออยู่ ประมาณ 36 37 ปีนี่แหละ มาพวกเพื่อนแล้ว ก็เรื่อยๆ ลำไย
เอาแปะมา
ผม
มันห้องเหรอ มันหมดแบบ
หน้าสุดแทงหูแทงตา ได้เข้าดำซอกมัน
โอ้ หอดน้องไหล
พู้นแหละ ทางไปบ้านน้อยพู้นแหละ พักหลง ป่าคนมันสิแนวนี้
ทำไมไปกิน
แต่มันเป็นอะไร คนก็บ่มี
มาเด้อ มาเด้อ
มา
ครับ
ปล่อยกุ้งมาชุบมาไหม
เอาบ่บ่งามคุณน้อง
มาเลยจุดนอก
เขาบ่เป็นเรื่อง
แต่เขาเรามากเลยนะ
ตั้งเทิง
เออ มันก็เริ่มกลมแล้วครับ
เอางานน่ะเลยจะลอยอยู่เนาะ
เออยากมันเริ่มจะแบบนี้แล้วมันงาม
อยู่เนาะ
แม่ก็ยืนเบิ่งอยู่
มันบ่ทันเปลี่ยน
แบบมัน
จักหน่อยแบบมันถอดแต่มันก็เปลี่ยนสี มันสิเกี่ยวหยัง
ผสมบ่ อันบัดว่านี่เขาว่าให้ผสมกับอันนั้น สอบสีฟ้า
เขาก่อน
ผสมกับปุ๋ยหมัก
มันเอาไม่ใช่เขาเบิ่งอยู่เด้ ดึงปุ๋ยสูตรใส่ อ่ะ สามไฮเครื่องนี่บ่ได้ใส่เลยปุ๋ย เอาแต่ขี้หมูหยอดใส่ใส่
คันบ่มีหญ้านี่ก็นี่ก็หญ้าผักปอดเนี่ย
ที่แรกว่า โอ้ย กล่องหลัง
บ่ได้บ่ 50-60 มาปลูกสามเจ้า
เออ ดอก มันก็จะได้เยอะน้ำตัวของเจ้า เขาให้แต่เขาให้
มันได้เพิ่มขึ้นเนาะ แต่กี้บ่ได้เฮ็ดแต่แท้นะ
กับของกะหลิวแล้ว
ปัจจุบันไทยก็ปีกายได้ปี
มันห่างๆ คือ
ปีกายมันบ่เกิดมันที มันบ่ออก มันออกแล้วมันตาย
แดงอยู่เป็นลำอยู่แล้วก็ตาย
อะไรก็ไอ้ปุ๋ยหมาก มันตก ฝนมันสิตก มันบ่ทันได้ห้ำต้นหมอกต้นไม้ หาต้นไม้
มันเจ้าลมหมอกลงแห้งๆ เนาะ
เดือน นี่แหละเดือนที่ออกมานี่ ฝนมันสิ
แล้วก็ขายมันขึ้นใบวิถอดแล้ว แต่ว่า
ข้าวดอนะมันออกเริ่มแล้ว
มันจะใช้ข้าวดอ มาตกแดด แต่คือกับฝนตก
หากจะไว้วางใจ ฟ้าแตกฟ้าแล้ง มันตกแบบนี้อันตราย คุณ มันจะลง มันก็ลง
ต้องหาปลูกเนาะ มันยากกินกัน
หญ้าทางลุ่มน่ะหลาย
ก็คือพันบ่
ก็ถามไม่
มันคือพัน
นี่มันหายของหมดเป็น
รถเข็นอยู่ลุ่มบ่ อยู่เพียงบ่รถเข็น
ได้นะ นึกเอาทางขึ้นมาทางกี่โมง ได้พี่น้องเลย ทำขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวนี้จะไปส่งสการก่อนค่ะ งานแหละงานหลวง
เพิ่นนะ
งานหลวงไป มันถ่ายคลิปเพิ่นก็เสียค่ะ บ่าย 2 มันเป็นมีกว่าตัว บัตรแขกเป็นไงแล้วไป ตามที่หน้าได้พี่น้องเด้อ นี่ก็